เปิดตัวแล้ว POCO F2 Pro สมาร์ทโฟนเรือธง 5G ใช้ชิป Snapdragon 865 ให้แรมแบบ LPDDR5 กล้องหลังเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอ 8K แบต 4,700 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว ราคาเริ่มต้น 17,400 บาท เปิดตัวแล้ว POCO F2 Pro สมาร์ทโฟนเรือธง 5G ใช้ชิป Snapdragon 865 ให้แรมแบบ LPDDR5 กล้องหลังเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอ 8K แบต 4,700 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว ราคาเริ่มต้น 17,400 บาท เรียกว่าหายไปนานพอสมควรเลยนะครับ กับสมาร์ทโฟน Pocophone ล่าสุดก็ได้เปิดตัวรุ่นต่อยอดที่มีชื่อว่า POCO F2 Pro อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยมากับดีไซน์จอไร้ขอบ ไม่มีรอยบาก ติ่ง หรือการเจาะรูบนหน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้าแต่อย่างใดครับ พอให้กล้องหน้ามาแบบ pop-up พร้อมกล้องหลัง 4 ตัว Quad Camera เรียงกันในแถบวงกลมด้านหลังของตัวเครื่อง ที่มีกล้องหลังตัวหลัก ความละเอียด64ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์รับภาพ Sony IMX 686 รวมถึงเลนส์ Ultra Wide เลนส์ Telephoto และเลนส์ Depth รองรับการบันทึกวิดีโอความละเอียดสูงสุดที่ระดับ 8K พร้อมฟังก์ชัน Shoot Steady Video กันสั่นอีกด้วยครับ เอาละครับ เราไปดูสเปคทั้งหมดของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้กันเลยดีกว่าครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวเครื่องมีขนาด 163.3 คูณ 75.4 คูณ 8.9 มิลลิเมตร น้ำหนัก 219 กรัม หน้าจอแสดงผล AMOLED Dot Drop Full Screen Display ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 1080 คูณ 2400 พิกเซล อัตราส่วน 20:9 รองรับมาตรฐาน HDR10 Plus มีค่าคอนทราสต์ที่ 500,000 ต่อ 1 ค่าความสว่างสูงสุด 800 นิต ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 5 ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 865 Octa-Core ความเร็ว 2.84 กิกะเฮิรตซ์ มีระบบความร้อนแบบ Liquid Cool Technology 2.0 และมีให้เลือกแบบ LPDDR4X ที่ 6 GB และแบบ LPDDR5 ที่ 8 GB ส่วนรอมเป็นมาตรฐาน UFS 3.1 มีให้เลือก 128 GB กับ 256 GB ครับ ระบบปฏิบัติการเป็น Android 10 กล้องหลัง 4 ตัว Quad Camera กล้องตัวที่ 1 เป็นเลนส์ Depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล 1.75 ไมครอน รูรับแสง f 2.4 กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 เก็บภาพมุมกว้างสุด 123 องศา กล้องตัวที่ 3 Main Camera ความละเอียด 64 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์รับภาพ Sony IMX 686 ขนาดอยู่ที่1ส่วน 1.7 นิ้ว โครงสร้าง 6 ชิ้นเลนส์ พิกเซลขนาด 1.6 ไมครอน มีเทคโนโลยี 4 in 1 พิกเซล รูรับแสง f 1.89 กล้องตัวที่ 4 เป็นเลนส์ macro ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล 1.12 ไมครอน รูรับแสง f 2.4 ถ่ายภาพระยะใกล้สุด 3-10 เซนติเมตร รองรับโหมดถ่ายภาพความละเอียดสูง 64 ล้านพิกเซล HD ในโหมด 2.0 Portrait พร้อม AI Studio Lighting ครับบันทึกวิดีโอความละเอียดสูงสุดที่ระดับ 8K พร้อมฟังก์ชัน Shoot Steady Video Video Bokeh และ Slow Motion ครับ กล้องหน้าเป็นแบบ Pop Up ความละเอียด 20 ล้านพิกเซล รองรับโหมด Portrait พร้อม AI Studio Lighting AI Makeup AI Skin Detection และ Slow Motion Video ครับ มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ รองรับระบบ Dual GPS รองรับเครือข่าย 5G Dual Mode รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.1 และ NFC ด้วยครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ USB Type C มีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีคือ สีเทา Cyber Grey สีม่วง Electronic Purple สีขาว Phantom White และสีฟ้า Neon Blue ครับให้แบตเตอรี่มาที่ 4,700 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 30 วัตต์ Fast Charging อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น POCO F2 Pro มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรมแบบ LPDDR4X ที่ 6 GB และรอมเป็นแบบ UFS 3.1 ที่ 128 GB ราคาอยู่ที่ 499 ยูโร หรือประมาณ 17,400 บาท รุ่นแรมแบบ LPDDR5 ที่ 8 GB และรอมเป็นแบบ UFS 3.1 ที่ 256 GB ราคาอยู่ที่ 599 ยูโร หรือประมาณ 29,000 บาทครับ